สวัสดีพี่น้องมากินข้าวนำแม่น้อยเด้อจ้ามื้อนี้กินหยัง กินป่นไก่ค่ะ ป่นไก่แล้วก็บรอกโคลีลวกกับหน่อไม้เนาะกับข้าวเจ้า มา อาหารจำนี่ล่ะฟาดมันโลด นี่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 ให้ดูป่นไก่แซ่บแท้แน่นอนนะคะ ไม่พูดมากทำเพลงเลยค่ะ กินเลยกินเลย คุยคำยังไง หวานดี ตื่นเกือบเที่ยง มื้อนี้ หลังสาบ หลังจากอ่อนแอแหล่ สองมือสู่ตายกับ ใบขับขี่ หมดพลัง หมดแห้งอ่อนล้า คันแม่น ลูก มาส่งข้อความหาบ่โทรศัพท์นี่บ่ บ่ทันได้ตื่น งานว่ากลับมาก็ฟาดยานอนหลับเลย ระงับสติอารมณ์ มันกระเจิงไปหมดพี่น้อง ต้องอดนอน ซึ่งเมื่อยมาสองมื้อสองคืนเนาะ หลายอย่าง ก็เลยใส่ยานอนหลับนอกเจ้าของ ตื่นเกือบ ตื่น5 โมงแลงกว่าๆ แล้วมาเครื่องฟาดต่ออีกเม็ดหนึ่ง แบบว่า ไม่ต้องคิดหยัง ให้มันได้พักผ่อนเต็มที่ บีบีเพิ่นไปหาหมอมื้อนี้ หมอบอกเขา เนี่ยจะยามา หมอมาอาทิตย์หน้านัดไปใหม่ ยาประจำคือแม่นี่ล่ะ พ่อใหญ่ก็เมื่อย ล้าไว้นำเมีย คิดนำ ทั้งตื่นแต่เดิก ไปส่งเมียเนาะ นอนเพิ่งตื่นว่าหั่นคือกัน คันบ่ได้ยินแม่น้อยฮ้องตายนะก็บ่ได้ตื่น อาบน้ำแล้วก็แขวนใส่เสื้อแล้วบัดนี้ข้อศอกฟาดกับขอบประตูดังโป๊ก พี่น้องเอ้ยมึนยาวๆ แมงหิ่งห้อยแตกแสงนั่งลงกับหม่อง ใส่เสื้อก็ใส่ใกล้ประตูบ่ ไฟก็บ่เปิดตาก็บอดๆ ฟาดเอาซะกะเหลี่ยมประตูมันบ่มันสิเขียวขึ้นกำลังปวดปวดอยู่ข้างในนี่บึนๆอยู่ เป็นอะไรอะ เห็นเมียนั่งลง แทนที่สิว่าจั่งใดมาหัวขวัญเฮาอีก สวนกันอีกไปก็แล้วหัวขวัญตายบ่คนเจ็บเนาะ เขาสิสร้างบ้านใหม่สิว่า หัวขวัญเฮา เฮาเลยสูนเฮาเลยสะบัดสีหน้าใส่เพิ่นจังซี่ล่ะเพิ่นว่าฉันเข้าใจว่ามันเจ็บแต่ว่าฉันว่าจั่งใดว่าฉันก็อยากหัวเธอ เธอบ่เห็นสิมันบ่เห็นแล้วบ่ได้เปิดไฟว่าซั่น เจ็บจนว่านั่งจนมึนตักเขาไว้จนเย็นนะพี่น้อง แมงหิ่งห้อยแตกวึ่นเลย เดี๋ยวนอนหลับเต็มที่ พักผ่อนเพียงพอ กลับคืนมาแล้วพี่น้องสมอง จับกันบักบรอกโคลี ป่นไก่ ต้มน้ำปลาแดกใส่มันจั่งสินัว ต้มไก่กับน้ำปลาแดก กระดูก ไก่ออกมาจากตู้แล้วสิแบ่งกัน เฮ็ดมันหมดนี่แล้ววะ บ่หมดกัน แต่กระปุก กินรอบหน้า มื้อบ่ได้ถ่ายคลิปก็กินของเก่าไป ดีอยู่ สองมื้อไปสอบมีแต่ลมหนาว มื้อนี้ตื่นขึ้นมา ฝนตก บุญก็หลายอยู่ แซ่บ เดี๋ยวนอนอิ่มนะ กินข้าวแซ่บ <laughs> เอาไหม เอาไหม พี่น้องสิไปลอยกระทงกันไสน้อนี่ สนุก บ้านเฮาจัดงานลอยกระทงอยู่เนี่ย ปีนี้สิม่วนอยู่ดอกหนุ่มสาวเนาะ คึกคัก เพราะปีที่แล้วบ่ได้จัด แม่น้อยก็สิไปลอย หม่องสะพานที่เคยลอยนั่นล่ะค่ะ แล้วก็น้องขวัญ แม่เพ็ญ ขวัญส่งข้อความมา ป้า พรุ่งนี้หนูหยุด หนูหยุดวันพฤหัสวันศุกร์ พักผ่อน พักสมอง ไปเดินซื้อของกันไหมป้า เออ เออ ป้าไม่ต้องเครียดหรอก คนบ้านนี้ก็ต้องสอบตั้งหลายที่ค่ะ เออ กูเซาเครียดแล้ว กูฟื้นแล้วว่าซั่นเนาะ ย้านป้าซีเรียสหลาย มื้ออื่นนางหยุด ชวนป้าไปหาย่างเบิ่งของงามๆ นางอยากได้อันต้นคริสต์มาส ถ้วยจานที่เขาจัดในงานคริสต์มาส นางสิมาจัดอยู่เฮือนกินกับแม่สองคน นางกินกับแม่แล้ว บัดนางจั่งสิมาขอกินกับป้าๆ กับแม่กับป้าอยู่นี่ ป้าเรามาจัดอัน จับของขวัญกันไหม กำหนดราคามาเลย เอาก็เอาสิว่าหั่นเดี๋ยวแม่ถามเดี๋ยวป้าถามป้าป้าก่อน โอ้ขอปวดแขน เดี๋ยวป้าก็ถามป้าป้าก่อนเพราะว่า ปีนี้ลูกเต้าเพิ่นบ่ได้มา บอกแล้วว่าบ่ต้องให้มาแล้วข้อยคร้านเมี้ยนบ้าน คันขี้คร้านเมี้ยนบ้านคือใส่ของขวัญมาก็สิว่าได้ ตอนนี้เฮาคนไทยทำกันบ่ยาก ฝรั่งมาน่ะต้องเป็นพิธีรีตอง เอาห่ออาหารนี่โอ๊ยบ่ยาก Koka ägg.
Ja,
Mm.
Katso.
Vad kan sitta? เพิ่นสิต้มไข่ แล้วอัน วัดปริมาณน้ำเพิ่นอยู่เทิงหัวข่อยบัดนี้เอ้า ต้มกาแฟ เฮ็ดเพื่อคาบหน้าแล้วเนี่ยเด้อ คนมาจอดพาเขาแล้วค่อยกินข้าวอัน เป็นเครื่องๆข้างๆพี่น้อง ที่จริงพ่อใหญ่เราสิตื่นตอนน้อยๆโมงกว่าแล้วก็ตื่นอ่านหนังสือพิมพ์แล้ว เหมือนเห็นตั้งแต่อ่านหนังสือพิมพ์แล้วหลับต่อแล้วเมื่อย อดหลับอดนอนเนาะ จักเนี่ย เอ้า เอาแค่นี้ซะก่อนแม่น้อยสิ ปิดกล้องแล้วสิเอาอันแนวต้มไข่เพิ่นถ้าต้มไข่เพิ่นบ่ได้วัดน้ำเพิ่นก็บ่คัก เพราะว่าเพิ่นสิกินไข่ยางบักต้มเพิ่นสิใส่เพิ่นรู้ปริมาณน้ำว่าแต่ละมื้อต้องใส่เท่าไหร่ เป๊ะๆต้มกาแฟก็กรองดากซองปริมาณเป๊ะๆคือกัน แม่น้อยสิกินตอนยับผักเขาให้เราก่อนด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆสู้ต่อไม่รอแล้วค่ะ